กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงก็มา อ่า หาเอื้อยติ๊กพี่น้องเอ้ยเอื้อยติ๊กที่แม่ฮ้างลูกหนึ่งที่แหละที่ผัวเลาปะถิ้มหั้นแหละเนาะพี่เนาะพี่น้อง บัดนี้ก็บ่าวเตียงบังเอิญได้เจอเลามื้อน่ะพี่น้องเอ้ย อ่าเลาไปต่อยไข่มดแดงหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเตียงได้ผ่านมาเลาบอกว่าบ่มีข้าวกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีบ่าวเตียงก็มีข้าวกระสอบน้อยแหละติดรถมาเนาะพี่น้องเนาะสองกระสอบ ก็เลยสิได้มาแวะให้เลาแล้วก็มาถามไถ่ถามข่าวถามคราวเลาเลยพี่น้องเอ้ยว่าชีวิตการเป็นอยู่ของเลา เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย มากับบ่าวจันสองคนนี่กับพี่น้องนี่เนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ฮ้อนเนาะบ่าวจัน
ฮ้อนพี่น้องเลย
อ๋อโต
แดดแดดแดดฮ้อน
อ้าวสบายดีเอ้ย โดยเฮ็ดหยังอะน่ะ
กำลังแกงปลาซิว
แกงปลาซิว
หากมาแต่แก่แยง
อื ม ว่าเป็นแต่แซ่บแท้
บ่เห็นไปซิวจะโดนได้
แซ่บเลยนะ
อืม เบิ่งดูหาบ่าวจัน
คอนกุ้มอยู่อันนี้หม้อน้อยแฮะ
อ้าน้อยเดียวอันนี้
เออ
เลย
สิเป็น
โอ้ปลาซิวพี่น้อง
สิอิ่มอยู่บ่อันนี้ โอ
บ่อิ่ม้ก็กินนี่เลย
บ่อิ่มก็กิน
หิวข้าว
เนาะว่าสิมากินน้ำอยู่ก็ได้
กินแล้ว
กินโลด อ๋อเจ้าไปไปซ่อนไปซ่อนอยู่ไสน่ะเอ้ย
ห้วยพุ่นละ
อ๋อ
ไปสอนอยู่ห้วย
อยู่ห้วยไปซ่อนกับไผน่ะ
ไปกับ นะคุณอ้ายนั่นล่ะ
อืม อ่าพี่น้องกันนี่บ่
เออ
โด
พี่น้องใกล้เคียงนี่ล่ะ
ย โดยโดยโดย
ไปสอนแล้วก็พอดี มาฮอด
อืมบ่ได้ไปต่อยไข่มดแดงบ่เดี๋ยวนี้
ไป เพิ่นหยุดนี่
อ๋อ
เพิ่นหยุดบัดแดงเลยบ่ได้ไป
ไผหยุด
เขาเจ้าเขาผู้ซื้อนะ
อ๋อ
บัตรขึ้นไปขายแบบเอื้อยขายไปนั่นแม่นไผก็อิ่ม
อ๋อ
แล้วล่ะบ่ได้ขาย
คนรับซื้อน่ะเพิ่นหยุด
โดย
อ๋อเพราะอันแต่ก่อนก็มีมีคนรับซื้อต่างหากบ่ซะว่าเจ้าไปเลาะขายตามบ้าน
เพิ่น โดย เลาะขายแน่เมื่อใดเพิ่นมาเอาก็มา
อืม โดยใช้บักหามบักหล่ามาพี่หำมาพี่ล่ะมาพี่
ล่ะ
เออสบายดีก่อนไว้
สบายดีไหม
เออเป็นจั่งใดไข้อยู่บ่มือจ่องแจ่งเพิ่น
นั่งจบเจือ อืมใครอยู่ปากกัน
อื ม
ตั้งแต่ไปกวดมาแล้วอยากออกแน่
อื
หาก
ม
เอื้อยบ่มีเงินไปอีกนะ
บ่มีเงินไปต่ออีกเนาะ
โดยบ่มีเงินไปต่อยาอีก้
โอ โดย
สิปากแล้วห้องแม่ก็ได้แล้ว
เออ
แม่แม่ติ๊ก
เริ่มพอได้อยู่เนาะแต่ว่าได้กินยาได้กินแนวบำรุงมันพี่น้องเอ้ย
เพราะ โดย ได้กินยานะ อันนี้ยาเบิดเบิดแต่ไปคบอ้ายพุ่นละ
อื ม ยาเบิดแล้วแต่บ่มีเงินไปต่อบัดนี้เนาะ
โดย
เออถ้าได้กินยานี่ก็คือสิไคอยู่ดอกพี่น้องสิไคขึ้นอยู่
โดย
อืม เพิ่นกินอันยาแบบใดเพิ่นจัดให้ได้กินจักมื้อนะ
ได้ห้าหกมื้อยาเป็นเบ็ดนั่นนะ
อื มได้ห้าหกมื้อ
โดย
โดยเพิ่นว่าเป็นแนวใดก็เจ้าพาเพิ่นไปกวดตะกี้
เอื้อยก็ห้องไปอ่านซะนั่นไง
อืมเบิดเท่าใดอะน่ะ
แต่ ยอด สามแสนเก้าสิบ
สามแสนเก้าสิบเอ็ดพัน
เจ็ด พัน
ป๊า
เก้าสิบเจ็ดพัน
เก้าสิบเจ็ด
โดย เกือบ
อยู่โรงหมอใดนะเจ้าไปไปไป
คลินิก
คลินิกอยู่ไสนะ
ตาบงฮง
อ๋อ โดยเพิ่นซักหืดซักยาให้อยู่บ่
ซักซักสองเข็ม
อื ม ซักสองเข็มพู้ โดยแต่ก็ไข้ขึ้นอยู่เนาะ
ว่าไข้
อืม
เอ้ยว่าไข้หลับเป็นห้องแม่ก็อยากออกแล้วหากบ่มีเงินแต่ไปตอน
โดย อื ม
ยานี่ละ
อืมเพิ่นว่าถ้าต่อได้เลยมันสิดีอยู่บ่เพิ่นเว้านะ
โดย
โอ้ เทื่อละสามแสนพี่น้องเอ้ยเทื่อละสามแสนปลายก็เทื่อประมาณเทื่อละพันบาทเนาะ
โดย
โดยประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเออ โดยคือว่า
สามแสนเก้าสิบเจ็ดพันไปก็นี่นะ
อื ม โดยโดยโดย
พอดีค่ารถค่าล่างพอดี
เบิดเลยเงินเราให้น่ะโอ้
เบิดเลย
เจ้าเจ้าเจ้า อันนี้ก็อันนี้เอ่อ เจ้าทันได้กินข้าวเที่ยงบ่สิอู้บ่ซิวกินข้าวเที่ยงบ่นี่น่ะ
โดย
อืมสามโมงครึ่งแล้วพี่น้องกินข้าวเที่ยงเนาะ
ยังห้ามไปกินข้าวเที่ยง
เออ โดยโดยโดย
ปิ้นหน้ามาใส่
<coughs> ห้อยหน้ามาพี่บักละ
โอ้ยหน้ามา
อืมอยากกินบ่ขนมน่ะ
ว้าวเนาะนะ
หือ
ว้าวว้าวให้อ้ายพังเนาะนะจะหน่อยอ้ายบุมาหาอะไรว้าวเนาะ
อืมกินบ่ขนม
ว้าวบ่นะ
เออโดยแหละไผสิเว้าเออ
โดยอะวะ เออ
เออ
โดยวะ
<chuckles>
นั่งจับเจือ
อืมเข้าโรงเรียนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เออ
โดย
เลาก็ <chuckles> เลาเว้าบ่อยากได้เออ
เรายังว่าบ่อยากออกปานใดหาก็ห้องได้แต่แม่
อืมๆโดย
กับเอื้อยแล้วกับ
อันนี้
พูน
อันนี้คนเรือนใกล้บ่อันพี่น้องกันบ่อ๋อลูกเอื้อยลูกน้องติ
โดย โดย โดย
เออลิ้นนำกันนี่แหละเนาะ
โดย
อืม
เล่นน้ำพอได้
คันว่าเพิ่นปากเว้าได้อิหยังจบเจือก็ไปโรงร่ำโรงเรียนก็คือสิฉลาดอยู่ดอกพี่น้องเนาะ
โดย
อืมแต่ก่อนแต่เพิ่นเป็นมาแต่กี้ก็บ่ได้กินหยังเลยบ่เอ่ย
บ
อื่ ม
ไปหาหมอเพิ่นก็ แบบเอื้อยบ่มีเงินนี่แล้ว
อืมโดยโดย
ไปแล้วก็มากะซื้อ
โด
บ่มีเงินถึงยาเพิ่นเด้
ย อืม โดยโดย
บ่มีเงินถึงถึงยาเพิ่น
อ๋อก็เลย อัน อยู่ซื่อๆบัดนี้เนาะบ่มีเงินกิน
โดย บ่มีเงินบ่มีคำนี่แล้ว
เป็ดนี่เป็ดไก่ไผนี่เนาะคือหลายแท้นี่
เป็ดไก่เถียงพ่อเฒ่า
อื มของ พ่อเฒ่า
โดย
โดยโดย น้ำในเป็นจั่งใดเอื้อยใช้ปกติอยู่บ่
เออปกติอยู่ตั้งแต่แปลงแล้ว
อื ม โดยโดย
มีเป็ดสามตัวเป็ดตัวเองนะ
อืม
ก็หากะซื้อมาจอม
ก็ได้ เออโตเท่าใดเพิ่นขายอยู่ทางบ้านเอื้อย
โยเจ็ดสิบพู้นละ
อืม
เจ็ดสิบแปดสิบพู้นละนี่
ตัวแม่บ่
ตัวแม่สองตัวตัวผู้ตัวหนึ่ง
อืม โดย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  พี่น้องเอ้ยเนาะเลาก็พอ อ่าจักหน่อยนี่ก็ลงไร่ลงนานี่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้เนาะ
ให้หน้าก็ไปเฮ็ดช่วยเพิ่นนี่ล่ะไป
เจ้าเฮ็ดนำไผเจ้าเฮ็ดช่วยไผน่ะ
เพิ่นจ้างแล้วไป
เอ
เพิ่นจ้างเป็นรายวัน
อพี่น้องนำนี่เด้พ่อแม่บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นบ่
เพิ่นก็น้อยเดียว
อืม เฮ็ดรับจ้างรับบายแล้วพอได้เอาเงินซื้อ
มาสู่ลูกกิน
โดย
แล้วไปวันๆนี่ล่ะ
โดย อืม
หาอยู่หากินสู่ลูกสามเพิ่นใหญ่
อืม
คันเพิ่นสิใหญ่ ได้
เออ
สู่ลูกสู่เต้ากินนี่ล่ะเฮ็ดไว้ได้มันบ่มีเลยจะจู้หลายมันน้ำสิแห้งน้ำควันไฟซะบาดนี้
โดย อืม
ปองออกแม่นบ่ล่ะ
เรือนชานก็ฝนบ่ได้รั่วบ่ฝนตกฝนริน
บ่บ่ได้หัว
เอ อโดยโดยก็ดีอยู่ดอกเนาะ ไคกว่าเก่าอยู่อันนั้นไปเฮ็ดหยังปะไปเฮ็ดหยังเรือนเก่าบัดนี้
โดย อันนี้ว่าสิม้างแล้วเราสิมาต่อนี่
เอ อเฮ็ดเรือนเฮ็ดขี้ตะไคบ่
ไผเนี่ย โดย
อื
ว่าสิ
ม
ม้างนี่มาเฮ็ดขีดตะไคร้
โดยโดยโดย
ก็เลย
อืม
ปะอันนี้
โดย <chuckles> อาเด้อ <laughs> อันนั้นเพิ่นเฮ็ดหยังจ้ะเพิ่นเฮ็ดมุงเถียงใหม่บ่อันนั้นก็
โดยเป็นม้างหลังเก่าพวกขึ้น
อื ม มีแต่พี่น้องเบิดอยู่นำกันนี่เนาะ
พี่น้องใกล้เคียงนี่แล้ว
<coughs> โดย พี่น้องเอ้ย เอ่อบักหล้าอวยมาพี่
โอยมาจับเจือ
กิน กินบ่ขนม ฮะ
โดย
เออ
โดยยังไง
เดี๋ยวเราบ่าวไปเอาขนมมาให้กินก่อนเด้อซะเด้อ ถ้าแป๊บหนึ่งเด้อ
โดย
เออโดยเอาขนมมาให้หลานน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อชับ อ้าว
ดบ
ล่ะเอาเข้าเด้อเด้อ
ดบ โดย
สองกระสอบโดยพอพอไว้หนึ่งชูบ่ขามกินเอ้าบักหล่าขนมนี่
ดบดบเอาอ้าย
ลงมือก่อนเอาปั่นกินเด้อปั่นหมู่กินนำเด้อ
ดบไหม โดย
อ่า
แกะกิน
อืม โดยแกให้เพิ่นกินแน่ ทันได้กินข้าวเที่ยงใช่บ่มื้อนี้น่ะ
ยัง
อ๋อ
แม่หากะมาแต่แก้เนี่ย
โดยโดย อืม อืม เอากินกินบักหล่าให้หมู่กินนำแหน่เด้อ ให้พี่น้องเราเราหย่ำก็ยากยากเนาะ
โดยไหม โดย
อ่า พอเราเราเป็นช็อกแต่ก่อนพู้นพี่น้องเอ้ย เราเป็นช็อกเราอันน่ะ
โดย ซอกจะว่า
เป็นเป็นไข้บ่เป็นไข้ขึ้นแรงแล้วช็อกเลย
โดย ไข่ขึ้นแฮง แก้จะว่าแบบนี้ล่ะเอื้อยจะว่าได้โก
มันโกบมันจังเขาเลยบ่อื
จำจะว่าได้แก้เอามาบีบใส่น้ำ
ม โดยโดยโดย
จึงห้าวนี่
อา โดย เพื่อสิอ้าวนะหย่ำก็ยากเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม อย่าง
เหี่ยนำบ่กินข้าวก็เหี่ยไปซี้บ่
ก็ เฮีย
เออ
เฮียแบบนี้แล้วกินข้าวก็ได้
โดยโดยโดย
แต่กี้นังเอื้อยนังได้ป้อนซ้ำนิ้วก้อยนิ้วก้อยให้
อื
อันนี้ใครอยู่เพิ่นได้กินเองได้แน่แล้ว
ม อืมแต่ก่อนน่ะได้ได้ได้ป้อนเอาแบบ
โดย
ใช้ทีละน้อยทีละน้อยบ่
โดย
ป๊า
นี่เพิ่น
ถ้าได้กินแบบวิตาหมอกตามินหรือว่ายาที่ถูกมันก็เนาะอ่าคงสิดีอยู่
มันจะสีดีขึ้น
อืม
เฮ็ดไม่ได้เอื้อยก็ทุกข์ยากแบบนี้ละ
โด
บ่มีนี่ละ
ย เพิ่นเป็นไข้จักมื้อนะพอเพิ่นสิเป็นบัดนี้น่ะ
เจ็ดมื้อ
อืมเจ็ดมื้อ
โดย
อ๋อ ใช้เวลาหึงอยู่ดอกเนาะ บ่มีเงินพาลูกไปหาหมอบ่แต่กี้น่ะ
บ่บ่มีแล้ว
อ๋อจนปะให้ลูกเป็น อ่า หนักอีหลอพี่น้องเอ้ย อืม
บ่มีเงินพาไปหาอำหืดหาหมอ กูมื้อนี้ก็ แม่ได้ละ ขอ แม่ขนาดกินนม
อืม
นมตั้งแต่เช้า
โดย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 
เป็นเว้านะ ขอกับมือมือแบบนี้แล้ว
อืม
เอ๊ะอะไร อยู่ไปเอื้อยก็ได้กันสิ ไปใส่ก็บ่ได้ละค่าเพิ่นนี่ละ
ภาคว่าสมมุติว่าเจ้าไปต่อยไข่มดดอกมดแดงนี่ก็ไปนำกันบ่หรือจั่งใด
ไปนำกันบ่อยู่
อื
ไปทางไหนไปนำมีอยู่
ม ให้ป้าให้อยู่นำเอื้อยนำน้องเพิ่นก็บ่ได้อยู่บ่
บ่อยู่
เออ
ห้ามบ่อยู่
โด
ติดก็ติดแต่แท้สั้นสิบ่เว้าบ่ไปใส่ก็ได้
ย อื
แดดบัดอ้าวละแม่ก็ให้ใส่กุ๊บใส่ใส่มาแล้วบัดให้
ม โดย โดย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 เออ
ให้ ละนั่งจับเจืออ้ายเว้านะ
เจ้าเจ้าเจ้าอาเอ้าหิวข้าวแล้วจักบักหล้า
<laughs>
ทันได้กินข้าวเที่ยงอืมแกะให้เพิ่นกินอีกแหน่เพิ่นยังสิอยากกินอยู่ผู้ให้ให้หมู่นำแหน่ให้อีนางนำแหน่
ให้เอื้อย
เพิ่นนะปันให้เอื้อยนำแหน่เด้อปันกันกินล่ะเดี๋ยวมื้อหน้าละบ่าวสิซื้อมาให้ใหม่อืม
อ่ะ
คือเพิ่นบอกว่าบ่มีข้าวกินใช่บ่เจ้าเว้ามื้อนั้นโอ้มันหาบ่ท่วงบ่ทันเนาะ
โดย โดยหาบ่ทันนะเอื้อยปัญหาตัวหนึงบัดวิทย์ตัวหนึงหาซื้อข้าววิทย์พริกวิทย์เกลือ
อืม อืม อืม
กะแนวคนผู้เดียวเออ
ขายไข่มดแดงก็ได้มื้อจักพันนะไปขายแต่เก่า
นึงเตอก็ได้เศร้านึงเตอก็ได้สามสิบ
อา
มันมาซื้อนี่นะ บัดข้าวต้มกระดมลูกอีกบาทนี้นะ
โดย โดยซื้อปลาแดกแป้งนัวอีกเนาะ
บาทเออ โดยบัดหาเงินหาเงินผู้เดียว
เจ้า อืมบัดมื้อไปมื้อบ่บ่
ไป
อา
ไปมือไปมือเพิ่นหยุดก็บ่ได้ไป
ขี้โศกขี้ซี่ได้สหาอยู่บ่ซะเดี๋ยวนี้
ขี้ซี่บ่ย่อย
อา
ไปน้ำตาลโคก
มีแต่ไข่มดแดงตอนนี้น่ะ
โดย มีแต่ไข่บดแดงอย่างเดียว
เออไข่มดแดงอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
โดย
<chuckles>
ขี้ซี่ก็บ่ย่อยเพิ่นหาโตหาขี้ซี่ก็ได้เฮาบ่หาเบิดหมู่หา
อืม อื
เฮ็ดบ่ได้มันหลายคนเด้
ม โดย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 เอ้าซั้นจั่งใดก็สู้ๆต่อไปเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อืมอาเราก็สิเดี๋ยวสิเอาเงินไว้ให้เลาก่อนพี่น้องเอ้ยจักเล็กจักน้อยพอได้อั่นเลาไว้ซื้อปลาแดกแป้งนัวเนาะอ่ามามื้อนี้ก็บ่เตียงซื้อข้าวมาให้เลาเพราะว่าเลาบอกว่าบ่มีข้าวกินพี่น้องเอ้ยเอ้าเราสิเอาเงินไว้ให้เจ้าจักห้าสิบเด้อเด้อ
โดย
อ่าเงินกับข้าวกับข้าวต้มขนมแล้วก็เป็นเงินของแม่น้อยนั่นแหละเพิ่นอยู่ทางจังหวัดเชียงใหม่ผู้ฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงเนาะอ่า
โดย
บ่เตียงได้ซื้อมาให้อ่าเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยฝากให้เอื้อยน่ะขอบอกขอบใจอวยพรให้เพิ่นแหน่เอื้อยเว้าส่ำนี้แหละเด้อ
โดยให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เอามาให้ลูกให้เต้าก็ให้คืนเพิ่นหลายเท่าทิพเท่าอะน้องก็มาก็ให้อยู่ดีมีแฮงคือกัน
อืม โดยโดยสาธุ
ให้ร่ำให้รวยไปน้ำรถก็ให้มีผู้ช่วยเรือไปทางเหนือให้มีผู้ช่วยหาบ
สาธุโดยนบมือดูบักหล่ะ
สาธุ นกมือเนาะ
นบมือเป็นอยู่บ่อา ม
นบมือจับเจือ
บ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าเพิ่นเว้าบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวเบิ่งกล้องดูหาเดี๋ยวเบิ่งกล้องดู
เพิ่นเว้าบ่ได้ เดี๋ยวมันก็
อื
น่ะมือก็ดบดบแล้วก็บ่ได้ขึ้นได้
ม เบิ่งหานบนบบ่ได้บ่
โดย
อ่ามันบิดๆบ่
ดบดบดบ มัน
มันเบี้ยวมันบิดไปเบิดอืม
บ่มันเบี้ยวมันน่ะเด้
มันลุกย่างได้ซะบักล่ะย่างก็ตรงพอได้อยู่บ่
ตรงย่างน่ะได้
อ่ามือนี่เนาะ
มือ
มือกับปากบ่ที่เพิ่นเป็นนะโอ
โดย มือก็ปะแล้วก็เอาคืนหลังแบบนี้ล่ะ
้ อืมๆๆเบิ่งหาลุกเบิ่งดูหาลุกย่างเบิ่งดูหาล่ะ
เวลาย่างนะ ลูกให้อ้ายเบิ่งเนาะย่างให้อ้ายเบิ่งเนาะนะลูก
เออเอาเอาต้องเป้หลังไปไปซี้เนาะอ๋อ
โดยแป้หลังไปแบบนี้
อืมเพิ่นเป็นไข้เด้อเพิ่นเป็นช็อกแต่ตะกี้พี่น้องเอ้ย
แน่ เบิ่งให้แม่แบบนี้ล่ะ
อืม อ้าวบ่เป็นหยังซะเดี๋ยวเดี๋ยวระบ่าวเมือก่อนบัดนี้อย่าว่าจะกินข้าวกินน้ำเด้อเพิ่นกำลังอุปลาซิวพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เออ โดยโดยเอาระบ่าวกลับก่อนบักล่ะ ระบ่าวเมือป้าเด้อ
ดบมา บายบายนะมา
บ๊ายบายก่อนโอ้ โดยโดยเอากลับก่อนเด้อเอ้ยเด้อ
โดยอยู่ดีมีแห้งได้น้องก็ได้
โดยอยู่ดีมีแรง สู้ๆโดยโดยโดย
โดย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็บ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะอ่า ทางแม่น้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ทางเพิ่นอยู่อเมริกาพู้นแหละเนาะแต่ว่าเพิ่นเป็นคนไทยอยู่ทางจังหวัดเชียงใหม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้เอาเงินให้บ่เตียงเนาะ อ่า ค่าน้ำเมือกน้ำมันรถนั่นแหละแต่ว่ามันก็พอเหลืออยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นให้ สองพัน บาทเนาะแต่ก่อน บ่เตียงก็ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้เอติกเพิ่นพี่น้องเอ้ย เหลือจากเติมน้ำมันหั้นแหละเนาะ อ่าบ่เตียงก็สงสารเลาเป็นแม่ฮ้างแล้วก็เลี้ยงลูกก็ลูกพิการเนาะเป็น อัมพาตครึ่งซีกนะพี่น้องเอ้ยแต่กี้เลาเป็นไข้ เป็นไข้แล้วผัดช็อกเนาะ ช็อกแล้วปากก็บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยแบบไข้ขึ้นแรงหั้นนะพี่น้องก็เลาบ่มีเงินไปหาหมดหาหมอเนาะ ก็เลยแบบ จนลูกช็อกหั้นน่ะจั่งพาไปพี่น้องเอ้ย อ่าไข้เจ็ดมื้อไข้ขึ้นสูง เอาบ่ทันแหละเนาะก็เลยเป็นแบบนี้เลย อ่าบ่เตียงเคยเอาเงินมาให้เลาเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาเนาะ อ่า เพิ่นเลาก็พาไปหาหมอพี่น้องเอ้ยรอบก่อนนั้นน่ะบ่เตียงเอาให้น่ะ ห้าแสนกีบ อ่าเลาพาไปหาหมอก็เลาว่ารู้สึกว่าไข้ขึ้นแล้วเนาะ เอิ้นเอิ้นแม่เอิ้นหยังก็พอได้แล้วหั้นนะพี่น้องเอ้ย อ๋อถ้าว่ามีเงินมีคำต่อยาต่อหืดให้เลานี่ก็ ทรงสิสิดีขึ้นอยู่บ่เตียงคิดว่าเนาะ อ่าบ่น้อยก็หลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเลาผัด บ่มีหยังไร่นาตะกร้าก็บ่มีเนาะมีแต่ดินนี่แหละอ่าอยู่นำดินมูลดินมังเพิ่นพอได้อยู่พี่น้องเอ้ย ดินพ่อดินแม่ให้ปลูกเรือนปลูกซานอยู่ไร่นาตะกร้าก็บ่มีเนาะ อ่าดำไร่ดำนารับจ้างทั่วๆไปพี่น้องเอ้ยพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลาก็ได้ อ่าเอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณแม่น้อยพี่น้องเอ้ยขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุแม่น้อยเอ้ยเนาะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนพร้อมแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะแล้วก็กดหัวใจให้บ่าวเตียงนำพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเตียงเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่ให้น้องเบิ่งและให้พี่ให้น้องชมอีกต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเตียงสิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อโอ้เดี๋ยวเอาขนมให้หลานน้อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมานั่งเถียงพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเออสบายดีพากันนั่งดิ้นบ่อ๋อเอาขนมพอได้กินอาหารว่างนี่
ขอบใจหลาย
<laughs> เออฮ้อนแดดขนาดเนาะปาโธ่อืมอันนี้นาเจ้าเบิดบ่เอ่ยนี่
มาปู่นาย่า
โอ
แม่นนาเฮา
้ โดยโดยนามูลนามังนะเขาสิเว้าแล้วเนาะอ่าเจ้าจักหน่อยก็ตกกล้าแล้วนี่เนาะเดือนห้าแล้วจักหน่อยเดือนหกอ่าพี่น้องเอ้ยแต่มันก็อยากแห้งแล้งอยู่เพราะว่าอ่าแถวนี้ก็เป็นโนนโคกโนนขนุงเนาะอ่าบ่ค่อยมีน้ำแต่สิมีก็น้ำหนองไกลๆพู้นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็น้ำสร้างอ่าบาดาลนั่นแหละที่บ่เตียงมันบ่เตียงมันเจาะให้เราแต่กี้เนาะของเอ้ยติ๊กนั่นแหละแล้วก็ใช้นำกันเบิดเลยพี่น้องเอ้ยสี่ห้าเถียงนี่ปาโต้พี่น้องเอ้ยได้ถือว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยก็ถือว่าได้บุญหลายเนาะเอ้ยติ๊กเพิ่นหนึ่งสองสามสี่ห้าพี่น้องเอ้ยห้าหลังคาเรือนเนาะใช้นำกันเบิดเลยพี่น้องเอ้ยอ่าโต้ไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็บ่เตียงขอตัวกลับก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าค่ำแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งก็มันสี่โมงแลงแล้วแหละเนาะมันก็แต่ว่ามันยังแดดๆอยู่ช่วงนี้มันแดดร้อนพี่น้องเอ้ยอ่าบ่เตียงก็สิขอกลับหากินข้าวกินน้ำก่อนถ้าได้กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยไปเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะอ้าวสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยไว้เจอกันมื้อหน้ามื้อในอีกเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามบ่เตียงว่าอ่าบ่เตียงสิพาพี่พาน้องไปทางใดพี่น้องเอ้ยสิขึ้นเหนือล่องใต้ไปทางใดเนาะฝากพี่พาน้องเข้ามาติดตามรับชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ